Hi everyone, my name is Patcharaporn Parinyachan. You can call me Teacher Dao. Now I'm teaching at Ban Don Tarumpuk School, Nonthaburi Primary Educational Service Area Office 2. สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูชื่อภัทราพรปริญญาจารย์ หรือเรียกสั้นๆว่าครูดาวนะคะ ปัจจุบันครูดาวสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนตะลุมพุกเจริญจิตวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นนทบุรีเขต 2
ค่ะนักเรียนจากหัวข้อด้านบนนี้ นักเรียนคิดว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันคะ Sweet Home This is my house นักเรียนลองเดาสิคะว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร
Let's have fun. Pause your video and scan this QR code to play. It's time to learn vocabulary.
Bedroom. Bedroom. It is a room for sleeping in.
Bathroom. Bathroom.
It is a room where you can use the toilet, take a bath or take a shower.
Stairs. Stairs.
A set of steps leading from one floor of a building to another.
Hall. Hall.
It is the room or space just inside the front entrance of a house or apartment. Living room. Living room. It is a place where you receive guests, watch TV or just hang out and relax in.
Kitchen. Kitchen.
It is a room where food is prepared and cooked.
Let's review parts of the house. A. Bedroom. B. Bathroom. C. Stairs. D. Hall. E. Living room. F. Dining room. G. Kitchen.
นักเรียนอย่าลืมทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนมาแล้วด้วยนะคะ Location of the each room ตำแหน่งที่ตั้งของแต่ละห้อง เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่บอกว่า ส่วนของแต่ละห้องอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ Upstairs Upstairs ชั้นบน Downstairs Downstairs ชั้นล่าง ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ของห้องต่างๆ ภายในบ้านแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้วิธีการถามว่าห้องต่างๆ อยู่ตรงไหนบ้าง โดยใช้ sentence structure ดังนี้นะคะ ถ้านักเรียนอยากถามว่า ห้องนอนอยู่ที่ไหน ให้นักเรียนถามด้วยประโยคนี้ค่ะ Where is the bedroom? Where is the bedroom? ห้องนอนอยู่ที่ไหน ถ้าห้องนอนเราอยู่ด้านบน เราจะตอบว่าอะไรคะ It's upstairs. It's upstairs. มันอยู่ด้านบน แล้วถ้าห้องนอนอยู่ด้านล่างล่ะคะ เราจะพูดว่าอะไร It's downstairs. It's downstairs.
After we learn about sentence structure, let's practice together. ค่ะนักเรียน หลังจากที่เราเรียนโครงสร้างประโยคกันแล้ว เรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดกันเถอะค่ะ Where's the bedroom? Where's the bedroom? It's upstairs. It's upstairs. หรือ It's downstairs. It's downstairs. นักเรียนช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะ ว่าห้องนอนอยู่ที่ไหน Yes, it's upstairs. Where's the bathroom? Where's the bathroom? It's upstairs. It's upstairs. หรือ It's downstairs. It's downstairs. นักเรียนช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะ ว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน Excellent! It's upstairs. เก่งมาก ๆ ค่ะ Where's the dining room? Where's the dining room? It's upstairs. It's upstairs. หรือ It's downstairs. It's downstairs. นักเรียนช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะ ว่าห้องรับประทานอาหารอยู่ตรงไหน Great job! It's downstairs. เก่งมากเลยค่ะ Where is the living room? Where is the living room? It's upstairs. It's upstairs. หรือ It's downstairs. It's downstairs. นักเรียนช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะ ว่าห้องนั่งเล่นอยู่ตรงไหนของบ้าน Yes, it's downstairs. เก่งมาก ๆ เลยค่ะ Where's the kitchen? Where
ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์ห้องต่างๆ ภายในบ้านแล้วนะคะ คุณครูมีงานมอบหมายให้นักเรียนทำ1ชิ้นค่ะ ให้นักเรียนวาดบ้านในฝันของนักเรียนนะคะ อาจจะมี 2 ชั้นหรือ 1 ชั้นก็ได้ค่ะ ตามจินตนาการของนักเรียนเลย แต่มีข้อแม้ว่าในบ้านเนี่ยจะต้องมีส่วนประกอบคำศัพท์ที่เราเรียนกันในวันนี้ แล้วให้นักเรียนเขียนบรรยายใต้ภาพค่ะ ว่าบ้านของนักเรียนมีห้องอะไรบ้าง ตัวอย่างการเขียนประโยคนะคะ My house has two floors. Upstairs has a bedroom, a bathroom. Downstairs has a kitchen, a living room and a dining room. แบบนี้นะคะ ค่ะนักเรียนเรามาสรุปความรู้ที่เราเรียนกันวันนี้ดีกว่า ให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วตอบคำถามที่คุณครูกำลังจะถามใน PowerPoint ต่อไปนี้นะคะ โดยให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด เพียงคำตอบเดียวแล้วเขียนคำตอบที่ถูกต้องลงสมุดนะคะ
What do you call the space just inside the front entrance of a house? What do you call the space just inside the front entrance of a house? นักเรียนเรียกพื้นที่ทางเข้าบ้านว่าอะไรคะ A. Dining room. B. Stair. C. Hall. Where do you cook food? Where do you cook food? นักเรียนทำอาหารที่ไหนกันคะ A. Hall. B. Kitchen. C. Bathroom. It take you to another floor of the house. It take you to another floor of the house. มันสามารถพาคุณไปชั้นอื่น ๆ ของบ้าน A. Stairs. B. Kitchen. C. Bedroom. Where do you sleep? Where do you sleep? นักเรียนนอนที่ห้องไหนคะ A. Hall. B. Bedroom. C. Bathroom.
ค่ะนักเรียนเรามาทบทวนนะคะ ว่าวันนี้คุณครูสั่งงานไปทั้งหมด 2 ชิ้น ชิ้นที่ 1 ให้นักเรียนวาดบ้านในฝันของนักเรียน ใส่กระดาษ A4 งานชิ้นที่ 2 คือตอบคำถามที่เราเรียนกันหลังบทเรียนเมื่อกี้นะคะ แล้วให้นักเรียนถ่ายรูปใบงานทั้ง 2 ชิ้นนะคะ ส่งให้กับคุณครูประจำชั้น หรือคุณครูประจำวิชานะคะ เพื่อตรวจสอบว่านักเรียนทำถูกหรือไม่ถูกอย่างไรนะคะ Time to say goodbye. See you next time. Bye bye.